สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำนี่ค่ะ แกงเขียวหวานไก่สูตรทำไก่หน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา
วันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำนี่ค่ะ แกงเขียวหวานไก่เนาะ อันนี้เป็นไก่สับค่ะ เจ๊วุ้นซื้อมานะ อันนี้3 กิโลค่ะ เลือด อันนี้เลือดไก่ค่ะ เป็นก้อนเนาะ เราหั่นมาเป็นแบบนี้ใครจะหั่นชิ้นแบบไหนก็ได้ แต่เจ๊วุ้นจะชอบชิ้นโตๆ มันก็จะทำให้ไม่เละเนาะ มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะ อันนี้หั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะได้ไม่ดำเนาะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกอ่อนสีเขียวเนาะ ใช้รวมๆกันค่ะ หลายอย่างเนาะ ใบมะกรูดค่ะ โหระพาเนาะ เด็ดล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะ กะทิค่ะ กะทิก็จะเป็นหัวหาง แยกกันนะ ถ้าไม่พอใส่น้ำเปล่าได้ค่ะ ของเจ๊วุ้นก็ผสมน้ำเปล่านะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเนาะ อันนี้เป็นพริกแกงเขียวหวานค่ะ อันนี้ครึ่งกิโลค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ เกลือ แล้วก็ผงนัว ใครไม่กินไม่ใส่เหมือนเดิมค่ะ น้ำตาลปี๊บ เจ๊วุ้นจะใส่2น้ำตาลนะ โอเค ไปดูวิธีทำกันเลย นี่ค่ะ เราก็เอากะทินะคะ ใส่กะละมังไปเลยค่ะ เป็นส่วนหัวนะ เดี๋ยวเราจะให้เคี่ยวให้เขาแตกมันก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอกะทิเราเริ่มเดือดแล้วนะ มันก็จะมีมันแตกมานะ เจ๊วุ้นจะเตรียมถ้วยแบบนี้ค่ะ ใส่เลยหัวกะทิเขาช้อนออกมา เก็บอันเนี้ย ส่วนเนี้ยพักไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาใช้ประโยชน์นะ ตอนหลังเนาะ คนค่ะ ไฟประมาณกลางๆนะ อย่าแรงมาก แล้วก็อย่าเบามาก เบามากมันก็จะไม่แตกสักทีนะ เสร็จแล้ว กะทิเขาเริ่มแตกมันแล้ว เจ๊วุ้นจะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปค่ะ เจ๊วุ้นใช้หมดนี่เลยนะ ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี้ก็จะมาเผ็ดกลางๆนะ ไม่เผ็ดมาก ร้านอยู่หน้าถนนก็จะได้ยินเสียงรถอยู่นะ <laughs> เสียงรถไม่พอเสียงน้องไก่ด้วย เคี่ยวให้เขาแตกมันเลยค่ะ สักพักนึงนะ เราก็จะเติมหางลงไปค่ะ ค่อยๆเติมนะหาง เติมหางลงไป รอให้กะทิเขาแตกมัน
นี่ค่ะกะทิเขาเริ่มแตกมันแล้วนะ เริ่มเข้มข้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปค่ะที่เราเตรียมไว้นะ นี่ไก่ที่เจ๊วุ้นเตรียมไว้3 กิโลค่ะใส่ลงไปเลย เลือดนี้ใส่ที่หลังนะคะอย่าเพิ่งใส่นะใส่ตอนเสร็จใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะใส่ให้ดูเนาะ เราก็จะเคี่ยวไก่กับกะทิไปก่อนนะ นี่ค่ะกะทิไก่เราก็เนี่ย เริ่มจะนี่แล้วนะเราก็จะปรุงแล้วค่ะ ให้เขาแบบว่า เข้ากับกะทิสักหน่อยก่อนเนาะ เจ๊วุ้นจะใส่นี่ค่ะไปก่อนเลยน้ำตาลปี๊บ3 ช้อนโต๊ะนะนี่ใส่ลงไปก่อน เดี๋ยววุ้นจะใส่น้ำตาลปี๊บก่อนนะจะไม่ใส่น้ำตาลทรายก่อนนะเดี๋ยวเราจะชิมก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลทรายเพิ่มค่ะ ขาดหวานขาดเค็มยังไงเราค่อยใส่เนาะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือประมาณช้อนโต๊ะค่ะใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัวเค็มนะไม่เค็ม แล้วก็ผงนัวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไป ใครไม่กินไม่ใส่เหมือนเดิมนะคะของเจ๊วุ้นเนาะ เจ๊วุ้นทำขายก็ใส่ปกติค่ะ ถ้าคนไม่ทานชูรสก็อย่าใส่ผงนัวเนาะ เราต้องคอยคนนะเพราะว่าเดี๋ยวก้นหม้อเขาจะไหม้นะ ถ้าไฟแรงเกินไปหลีลงค่ะ นี่กะทิเราก็เริ่มสวยแล้วนะสีสวยแล้ว ไฟแรงไปเริ่มหลีลงนะกระมังเนี่ยเบอร์45นะคะของเจ๊วุ้นใช้นะ คนถามมาเยอะเจ๊วุ้นใช้กระมังเบอร์อะไรเบอร์45ค่ะ ใบมะกรูดค่ะใส่ลงไปเลย เพื่อความหอมนะไก่ของเราก็จะไม่คาวด้วยค่ะ ใส่ลงไป นี่กะทิแตกมันสวยแล้วนะ กะทิจะแตกมันอยู่ข้างๆแบบนี้เลยนะ สีสวยๆแบบนี้เลยค่ะโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะถ้าบางคนเขาแบบ ไม่สะดวกที่จะเคี่ยวก็ผัดน้ำมันได้นะแต่เจ๊วุ้นไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะ ทำแบบว่าสูตรค่อนข้างโบราณเลยอะ คือใช้กะทิแบบเคี่ยวให้แตกมัน เราจะไม่ใช้น้ำมัน เริ่มสีเริ่มสวยแล้วเราก็จะนี่ค่ะ เอาหัวหางกะทิที่เราเหลือเทลงไปเลย
เทลงไปแล้วปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี เหมือนว่าให้เขาแตกมันเยอะๆแล้วเราก็จะเพิ่มน้ำนะ เดี๋ยวรอก่อน นี่ค่ะ กะทิของเจ๊วุ้นนี่แตกมันดีเลยนะ ดู เนี่ยค่ะ ถ้าเราเคี่ยวได้ที่นะ ตอนเราผัดอ่ะ พอเราใส่กะทิลงไปมันจะแตกมันดีเลยนะ ดู สีกะทิของเราก็จะสวยมากค่ะ พอกะทิเราได้ที่แล้วนะ ไก่เราก็เริ่มจะสุกแล้วนะ เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำเปล่านะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ของเจ๊วุ้นก็เหมือนเดิมแหละ ใส่ประมาณครึ่งกะละมังค่ะ ที่เราแตกมันแล้วเราต้องใส่น้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวให้เรารอให้กะทิเราเดือด เดือดเสร็จแล้วเราก็จะชิม นี่จ้ะ เดือดสุกดีแล้วนะ เจ๊วุ้นจะใส่เลือดแล้วนะ เลือดเนี่ยนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะ ใส่เลยค่ะ แต่เราก็ไม่ต้องไปคนค่ะ ปล่อยให้เขานี่ดู เริ่มเดือดจัดแล้วนะ เจ๊วุ้นชิมแล้วนะคะ รสชาติเนาะ เราต้องชิมรสชาติเขานะ มีความหวานแล้วนะ แต่เค็มยังไม่มา เจ๊วุ้นจะใส่น้ำตาลนี้3ช้อนโต๊ะค่ะ ชิมก่อนนะ ชิมเสร็จแล้วเราก็จะรู้ค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไง ใส่น้ำปลาค่ะ น้อยๆอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่เต็มกระบวยนะ เรา 1 2 3 4ค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลยของเจ๊วุ้น 4ช้อนโต๊ะนะ เดี๋ยวจะชิมอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ มะเขือ มะเขือก็แล้วแต่เราชอบนะ อันนี้นะอยู่ประมาณ3กิโลได้ มะเขือเนาะ ใส่ให้ balance กันมันจะได้ตักได้เยอะ ไม่ได้เยอะนะ ก็เหมือนกับว่าเราจะได้พอดีไง มะเขือกับไก่นะ ใส่ลงไปเลย ใส่ตอนน้ำเดือดๆอย่างนี้แหละ มันจะได้ไม่ดำ กดๆลงไปค่ะ กดมะเขือเขาลงไป จะได้สุกพร้อมกันนะ แล้วเจ๊วุ้นจะใส่พริกนี้ไว้เลย เพราะว่าอันนี้เราเริ่มสุกแล้วนะ ใส่พริกนี้ไป พริกใส่แบบไหนก็ได้นะ
พริก สีเขียวสีแดงอ่ะใส่ลงไปเลยพริกขี้หนูก็ได้ ถ้าเราไม่มีพริกชี้ฟ้าก็ใส่พริกขี้หนูค่ะซอย ลงไปให้มันมีสีเขียวสีแดงนะ อย่าลืมนะคะ นี่ที่เจ๊วุ้นเก็บไว้ค่ะ กะทินะหน้ากะทิเขาเนาะนี่ใส่ลงไปเลย จะช่วยทำให้น้ำแกงเรานัวค่ะแล้ว คือหน้าตาเขาจะไม่แบบว่า ไม่เข้มจนเกินไปอ่ะมันจะช่วยทำให้ดูสีสันมัน นวลนวล พอเราใส่ หัวกะทิที่เราเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ๊วุ้นก็จะใส่โหระพาค่ะ ล้างให้สะอาดนะ ล้างใส่เนี่ยเจ๊วุ้นซื้อตะกร้ามาแบบนี้หลายใบเลย <laughs> เอามาใส่ผักเนาะ ใส่ลงไปค่ะ พอแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงกะทิเขียวหวานแกงเขียวหวานไก่ของเราเนาะเรียบร้อยแล้ว พอแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเดี๋ยวมะเขือสุกไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะเละนะพอดีแล้วเนาะ เรียบร้อยเดี๋ยวจะปิดไฟเลย น่ากินมากเลยเนาะแกงเขียวหวานไก่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูนะ30 บาทของหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะ นี่จ้าเจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะแกงเขียวหวานไก่เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วตักนี้เลย เจ๊วุ้นขาย30 บาทนะ นี่ค่ะเจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว